บทที่สิบส เอวเมสตังเอกังสมัยังภควาสเกสุวิหารติกปีราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนัสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหววารันเตหิทัศหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนสนิปติตาโหติภควันตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะอัถโกจะตุนังสุทธาวาสกายกานังทุเทวานังเอตตทโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปีราวัตุสมิงมหาว มหาตาภิกขุสังเคนสัสทิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวอารันหันเตหิสัศหิจารกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนสนิปติตาโหนติพระวันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจายันนะูณะมยยมปิเยนะพระวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกามิตวะพคะวโตสันติเกปจเจกคาถาภาสยยา มัติอัโคตาเทวตาเสยทถาปินามะพะลวาปุริโสสมิตชิตังวาภาหังประษาเลยยะระษาลิตังวาภาหังสมิตเชยะเอวเมวาสุทาวาเสสุเอเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทหังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภัสส มหาสามโยมาปวัตนสงเทววกายาสมาคตาอาคตธรรมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปารีอปาราชิตะสังคันติอธากโออปาราเท,าตาทาวตาภควโตสันติเกาาอิมังคาทังอภาสิตะะาตโคภิกขโวสมาทัางสุจิตตังอัตะโก ปุชุกะมะกังสุซาเราชีวะเนตานิฆเเตวะอินทรียานินักขันติบันติตาติอัตโคอัปปะเทวตาภควัโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเชตวาคีหลังเชตวาปรีคังอินทขีหลังโอหัจจะมาเนชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจังขุมจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอประเทวตาภควัโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเย เกจิพุทธังสารังลังคาตาเซนเตคามิสันติอปายะอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเลสันติติตัทะโคภะควาภิกขูอมันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัศสุโลกธาตูสุเทวตาสันติปฏิตาโหติตัทคัตตังทัศนายะภิกุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเฮสุอตีตะมันทานะอรหันโตสมมาสัมพุทธเตสัมปิภัคควันตานังเอตตาปะระมาเยวะเทวตาสันติปฏิตาอเฮสุสยยะ ท้าปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติุสัยยะทาปิไม่หังเอตาระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิต สามีพิขเวเทวกยายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมะนาสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกุภัคขวโตวปัจจโสสงภัควะเอตัโวจาสิโลกะมนุกสกามิยัตถภุมมาตัสสิตาเยสิตาคิลิภัพพลัง ปหิตตตาสมาหิตาปุทุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาพิสามพุโนโอทาตมะนัสาสุธาวิปัสนามนาวิลาพิยโยปัญจสเตเตตวะวะเนกาปิละวัฒเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสเสนลเตเทวะกายอภิกันตาเตวิชาณถาพิขาวต เตจะอัตตปะมะกัลุงสุตตะวัปุทัสสะสาสานังเตสัมปะตุลหุญาณังอามโนสานะทัสสานังอเปเกสตะมาทักคุงสหัสังอัตตสัตตลิงสตังเอเกสหัสานังอามโนสานะมัทธสุงอเปเกนันตะภักทักคุงทิสาสภาปูดาอาหุงตันจะสัพังอภิญญายะอวิคิตตะวานะจักุมะ ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเสนลเตเทวกายาภิกันตาเตว,วิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอานุปุภะโสสตตาสหัสายาาาวยคาขะา

โซลัสสหัสยาขานตะวันนี้ห่ยที่มันโตชุติมันโตวันนั้นวันโตยศสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสเมติิงวะนังเวสามิตามจัสมาตายาคขานตะวันนี้หนู่ที่มันโตชุติมันโตวันนั้วันโตยศสิโนโมทะมานาภิกามีภิกขุังสัมีติงวะนังภูมิพีโรราชคาฮิโกเวปุลัสสานิเวสานังพิยโยนางสัตสหสังยาคานังปะยิ รูปปาสติอุมะพีโรล,ลหาหะชายิโก,กโกสปาฆาสามิติงวะนังปุริมันจัติสังราชาทาตะละโทปภสาสติคันธภนาภิปติมหาราชยาสศีโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนานามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสศีโนโมทัศมามาอภิกามมุงภิกขุนาสมิติงวะนังทักขินจัติสังราชาวิลลุนโหมปภาษาส,สติคุมปันดานังอธิปติมหาราชยาสศีโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนานามามหามพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันวานวันโตยาสศีโนโมทัศมานาภิกามกามุงภิกขุ ติงวัฒนางปัจฉิมันจัติสังราชายูปัคโขปสัสสสตินาคานาอธิปติมหาราชายัสสศิโสปุตตปิตาสภาวุินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสศิโนโมูท่มานาภิกกาโมภิกขุนางสัมมิติงวัฒนางอุตตรันจัติสังราชาก e ุเวโลตปัสสสติยาคานาอธิปติมหาราชายัสสศิโสปุตตปิตาสภาวะวุินทนามามหาพลา อิทิปันโตชุติปันโตว,วันนวันโต,ววนตยัสสีโนโมทะนามานาภิกขโมภิกุนาสะม,มิติงวะานาังปุริภะทิสังทัตตะรโธทะคีกกนเน นะวิรุณหโกปชิมเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตรังทิสังจตาโรโเตหมาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมานาอัทถังสุวเนกปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสะทะมายากูเตนตุเวเตนตุวิตูจะวิตูโตสหจันทนมก,กามาเสโทจาก,กินุคันโุนิคันถุจะปปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมัตติจิตตะ เสโนจะกคันทพโพน,นโลราชาชนะโนสะโพอาคูปัญจะสิโคเจวะติมพระลูกศุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภพาสหรา,าชุพิโมทามานาภิกามงผิดขูนังสม,มิติวานางอัาคูนาภสานาคาเวสารณาะสหตัชกากัมพะลัสะตาลาอาคูปยาคาสหธา,าติพิ ยามุนาทัตตะลัทธาจะยะอาคูนาคายาสสินโนเอราวันโนมหานาคโคสปาคัสมิติงวะนงางเยนาคาลาเชสหะสะอาหะรันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธจิตคูเวหาสยะสาเตวะนามัชชาบัตตาจิตตาสุปันาอิติเตสะนามังอภยันตา,านาคาราชานามสิสุปันะโตเขมะ มัคคีสีพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันาสาระ,ะมะกังสุพุธทธังชิตาวาชิลหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสะวัสเสตเตอิทิมันโตยัสสิโนกละลกัญชามหาพิสมะอส,สุราธานาเวขสาสะเวปจ,จิตติสุจิตติจะปะหาราโทนาโมจีสหะสตัญจะพลิปุตตาลัง สัพเพเวโรจะนามกาสันนหิตวาพระลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคะมุงสมโยธานิพัทันเทภิกขูนางสามิติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีเจจะเตโชวาโยตธาคมุงวรุณาวารุณาเทวาสมโมจะยะสะสาสหเมตกากรุณิกา ยิกาอาคูเทวายัสสีนโนทัศเ,เตสะทาากายาสะเพนานันตะวันนินโนอิทิมโตชุติมันโตวนาว,วันโตยัสสินโนมโหทัมมานภาิกาโมภิกขุนาสมิติงวะนางเบนตูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยามาจะทัสสุปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรคีตาสุริยะสุปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคีตานักขตานิปุรคิตาวะอาคูมันทาพะละ ลาหะกาวสูตังวะสะโวเศโทสักกาสักโกปาคะบุรินทะโธทศเสตทศสากายาสัพเพนะนะตะวันนีโนอิยที่มันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยศสิโนโมทะมานาภิกามภิกขนะูนางสมิติงวะนางอถาคูสหภูเทวาชะลามมัคคิสิขาลิวะอลิทกาจะโลชาจะอุมมาอุภานิภาสิโนวรุณาสหาธรรมาจะจะัดอจุตาจะ อนเนชากาสุริยะลุจิละอาคูอาคูวะสะวาสะวะเนสิโนทัศเตเตชาตากายาสัพเพน,นะนัตตะวันนินโนอิธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสะสสิโนโมทามานาภิกขามุภิกขุนัสสามิติวะนังสัมนานมหสัมนามนุสสามนุสุตตมาคิทาปัทโุสิกาอาคูอาคูมัณฑุโทศิกาอาทาคูหาระโยเฮวะเยจะโลหิตะวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูธธสสททะะเทวายัสสิโนทัศเตทัศตากายักสัพเพนันตะวนันนิโนอที่มันโตชุดิมันโตว,วันตวันโตยัสสินโนโมทัมานาภิกามิองพิโคนาสามิติงวัน,นัง สุการการุมหาอารุณนาอังคูเวคนะสาสหะโอทาตะไคาหาปามโมคาอังคูเทวา,า,าวิจักขนาสะทามัตตาหาลคชามิสากาจะยัสสิโนทนะยังอาคาปชชโนโยทิสาอภิวัสติทศสเตทสทากายาสาเพนานัตตะวัน,นิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันวนวันโตยาสาัสสิโนโมทามานาภิกาโมภิกขนสาสมิติงวะนางเขมิยาสตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน ลัมพิตากาลามเสถาชโชตินามาจะอาสวานิม,มานรติโนอาคูอัฐาคูปรนิม,มิตาทัเสเตท,ทัสสะถากายาสเพนันตวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทามาณภิกามภิกขุนสสมิติงวะนังสัตเทเตไทยเนเทวานิกายาสพเพนัานตวัน,นิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสาหาปวัตถะ ชาเตวัคขีลังโอคะติน,นะมานาสวังทักเขมโมคะตะลังนาคังจันทังวอสิตาติตังสุมาพรม,มามะมมระปัตโตจะปุตตาอิธิมันโตสาหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสม,มิติงวะนังสหสัพพมมามะโลกานางมหาพรมะพิติทัติอุปป,ป,ป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเส ตะถาอิสราอาคูปเจกวัส,สะวัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามาเกมระเสนอภิกามิปัสกันหัส,สมันทียังเอทคันหัตถะพันธะลาเคนะพันธะมัตตุมัตถุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจจิตะโกจินัง ติตตัฏธะมหาเสนโนกันหเสนนางอเปสยิปานิตาตระมหัจจะสารางกตะวานะเพระวังยถาปวุธสโกโมเมโคยะทะนายันโตสวิชุโกตัฏาโสปจ,จุธาวัตติสังกุตโธอามังอาสัยังวเสตันจาัพังอกินญายะวะคิต วัคิวัวกคิดตาวานะจคัคขูมาตาโตอมันตะยิสัถาสาวเกสสเนรเตมลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตัตตปะมะกะลงสุตวาสุทธะศาสนาวีตะลาเคหิปากามุงเนสังโลนม,มปิอิชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาตีตายะสสิโนโมทันติสาหปูเตหิสาวากาเตชะเนนสุ ta tí